สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆอยู่กับผมหวายแลบ13ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูมะละกอพันธุ์แขกนวลดำเนินนะครับเป็นการลูกผสมนะครับระหว่างมะละกอแขกดำกับมะละกอสายพันธุ์ดำเนินสะดวกนะครับ มะละกอชนิดนี้นะครับจะเหมาะสำหรับตำเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ ทำไมถึงว่าเหมาะสำหรับการตำ ก็คือลูกของเขานะครับเวลาที่เรามาสับเสร็จปุ๊บเนื้อที่ออกมาจะมีลักษณะที่กรอบแต่จะอมน้ำนะครับไม่แข็งกระด้างอมน้ำนี่หมายถึงอมน้ำเกี่ยวกับพวกน้ำปลาร้าน้ำเครื่องปรุงตำส้มตำนะครับ แต่ถ้าเป็นมะละกอสายฮอลแลนด์หรือสายพันธุ์เลดเลดี้หรือมะละกอกินสุกนะครับจะมีลักษณะเนื้อที่แข็งกรอบหวานแต่ไม่อมน้ำนะครับหรือไม่ดูดซึมน้ำเข้าไปในตัวนี้ก็จะแตกต่างคล้ายๆกันไปนะครับ สำหรับตัวนี้จะเหมาะมากสำหรับการตำแล้วก็มะละกอเนี่ยนะครับเท่าที่ปลูกมานะครับตั้งแต่นี้ถึงนี่นะครับใช้อายุเวลาประมาณ1ปีนะครับ ทำไมคนอื่นปลูกถึงอายุเวลาอยู่ประมาณแค่6เดือนหรือ8เดือนผมปลูกใช้เวลา1ปีเทคนิคนี้นะครับจะบอกได้เลยว่าถ้าเกิด เพื่อนๆพี่ๆนะครับปล่อยลูกไว้จนเยอะเกินออกได้นะครับแต่ว่า มันจะไม่ดกมากคือรากในการหาอาหารนะครับในการหาอาหารของเขาในช่วงแรกในการสร้างต้นก็จะใช้ไนโตรเจน กับฟอสฟอรัสคือการเร่งรากพอเริ่มออกผลออกดอกเสร็จปุ๊บจะเป็นโพแทสเซียมนะครับ ในการใช้การโพแทสเซียมนะครับก็คือรากดูดซึมอาหารได้ไม่หมดฟอสฟอรัส หรือไนโตรเจนไปส่งผลเลี้ยงลำต้นได้ไม่ดีในตัวนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะเป็นการด้อยของพืชทำให้ส่งอาหารได้ไม่เต็มที่นะครับในตัวนี้สำคัญมากนะครับถ้าเลี้ยงต้นให้สมบูรณ์แข็งแรงเสร็จปุ๊บเราค่อยเอาทีหลังต้นจะมีความแข็งแรงมากกว่าแล้วก็ไม่แคะแกน แล้วหลังจากที่เราปลูกไประยะเวลาหนึ่งนะครับหรือปีกว่า เราก็จะมีการแต่งต้นนะครับแต่งต้นหรือแต่งสาวในการตัดต้นนะครับในตัวนี้ส่วนปุ๋ยที่ให้ใช้นะครับปุ๋ยที่ใช้ก็คือ เป็นปุ๋ยเกี่ยวกับเหมือนกับอินทรีย์วัตถุนะครับผสมลงในดินให้ดินเขามีความร่วนซุยแล้วก็ดูดซึมเองได้แล้วก็เป็นการฝึกพืชนะครับในตัวนี้จะอยู่ในบริเวณนั้นนะครับเท่าที่ผมหมักแล้วก็หมักแบบนั้นเลยนะครับหมักแบบนั้นเลยแล้วก็เอามาทำในตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยตั้งแต่ปลูกมานะครับใช้ขี้วัวหรือขี้ควายนะครับอยู่ประมาณกระสอบเดียวที่ใส่ตอนหลังจากปลูกไปได้ประมาณสัก3เดือนนะครับแล้วหลังจากนั้นไม่ใส่เลยใส่พวกซากพืชซากสัตว์ก็ไม่ได้ใส่สักเท่าไหร่นะครับจะใช้เป็นเกี่ยวกับพวกหญ้านะครับหญ้าฟางอะไรพวกนี้นะมาปกคลุมปล่อยให้เขายุ่ยเองนะครับในการทำแบบนี้นะครับผมก็ในซื้อหนังสือญี่ปุ่นมาอ่านนะครับแต่ว่าเอาโชว์บ่อยๆเข้าก็มีติดเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เขานะครับเป็นหนังสือญี่ปุ่นที่มาแปลเป็นไทยนะครับตัวนั้นจะเหมาะมากนะครับเหมือนกับการฝึกพืชนะครับให้เขากินแบบได้สะดวกขึ้น การฝึกพืชนะครับจะทำให้พืชแข็งแรงแล้วก็เขาจะ ดูดธาตุอาหารได้เยอะอย่างธาตุอาหารนะครับธาตุอาหารหลักก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็จะมีธาตุหลักธาตุรอง ธาตุเสริมจุลธาตุมหาธาตุต่างๆนะครับในตัวที่เขากินมากจนเกินไปก็คือ ในสูตรปุ๋ย3ตัวไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ เขากินตัวนี้มากไปจนกระทั่งไม่ฝึกนะครับไม่ฝึกให้เขาหากินชนิดอื่นหรือพืชที่อยู่ในดินถ้าเกิดว่าเจออย่างไนโตรเจนหรือฟอสฟอรัสเนี่ยครับฟอสฟอรัสจะเราซื้อมาเป็นกระสอบนะครับเวลาใส่ไปทีเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะตกค้างลงในดินแล้วก็จะทำให้ พืชบางตัวเจริญเติบโตได้ช้าลงนะครับจะมีการแคะแกนแล้วก็ดินนะครับดินเกี่ยวกับพวกไนเตรตพวกไนโตรเจนปกคลุมกันมากเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้ ดินมีความด้อยหรือพูดง่ายๆว่าเข้าใจง่ายๆเลยก็คือดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับแต่ส่วนมากนะครับดินจะมีความเป็นด่างมากกว่าความเป็นกรดนะครับก็คือมีความเค็มนะครับ มันค่าเฉลี่ยของดินก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.8 ถึง 6.5 โดยประมาณนะครับในตัวนี้ถ้ามากกว่านี้มากจนเกินไปก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับในดิน ผมจึงเลี้ยงต้นนะครับเข้าหลักการง่ายๆเลยก็คือเลี้ยงต้นให้โตแล้วก็ฝึกพืชให้กินดินตามธรรมชาติตามธรรมชาติก็จะเป็นพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกทุเรียนปลูกอะไรพวกนี้นะครับก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันเลยครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูแลรักษาเอานะครับในตัวนี้ แต่ว่าโรคและแมลงหรือปัญหานะครับเท่าที่พบนะครับจะเป็นมดนะครับมดเนี่ยครับนี่ปัญหาใหญ่เลยก็คือมด มดก็คือมาเลี้ยงพวกเพี้ยแป้งนะครับ เลี้ยงพวกเพี้ยแป้งหน้านี้เขาจะเลี้ยงทิ้งไว้พอเขาเลี้ยงทิ้งไว้เสร็จปุ๊บแล้วก็หน้าแล้งหน้าอะไรเขาก็จะเอาพวกเพี้ยแป้งตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนจากแป้งนะครับมาเป็นน้ำตาลให้เขาให้มดกินต่อไปเหมือนกับเขาเอามาเลี้ยงไว้นะครับ โรค อะไรที่ระบาดก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ แต่นะครับ ในการ ที่เราปลูกพืชซ้ำดินเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นมะละกออย่างเงี้ยผมก็ว่าของผมดกนะครับเป็นมะละกอที่ดกมากเลย ลูกเยอะดกครับไม่ต่ำ กว่า ถ้านับดูก็ไม่ต่ำกว่า 50-60 ลูกนะครับ ก็ถือว่าดก แล้วก็ในตัวนี้นะครับมันจะ ในเราถ้าเราเกิดว่าเราตัดแบบแต่งสาวขึ้นมา 2-3 กิ่งแล้วให้เหลือกิ่งเดียวหลังจากเราตัดเสร็จไปปุ๊บนะครับมันจะ แตกออกมาแล้วก็ชุด2จะไม่โตเท่าที่ควรนะครับ ก็คืออย่าเอาไว้เยอะจนเกินไปแต่เนี่ยผมทำเพื่อทำคอนเทนต์ให้รู้ว่าเราใช้เฉพาะ เศษหญ้าเศษฟางพวกเนี้ยมาหมักให้ดีผ่านระยะเวลาไปประมาณ7 เดือนถึง1 ปียิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยยิ่งดีเลยสามารถที่จะปลูกพืชให้โตได้อย่างนี้เลยนะครับปลูกพืชให้แบบโตๆได้อย่างนี้เลย ไม่ต้องแบบ ใส่ปุ๋ยใส่นู่นใส่นี่จนเยอะมากเกินไปทำให้สิ้นเปลืองต้นทุนแต่สูตรของผมนะครับเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับ เกษตรที่ปลูกไว้ในบ้านหรือคนที่ชอบปลูกไว้ในบ้านไว้กินในครัวเรือนหรือเหลือเพื่อแบ่งปันนะครับ ในตัวนี้จะเหมาะมากที่สุดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับประทานได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาลองให้เพื่อนชิมดูนะครับ ชิมดูก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวมีดผมอยู่ไหน มีดตก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็จะมีประมาณตัวนี้ ทีแรกก็จะว่าใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ในตัวนี้ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ถนัด เดี๋ยวจะมาผ่าให้ดูนะครับ ในตัวนี้ เมล็ดก็ถือว่าดกนะครับ สามารถที่จะเอาไปทำพันธุ์ต่อได้ แต่ในการคัดเมล็ดพันธุ์นะครับสำหรับคนที่จะคัดเมล็ดพันธุ์เพื่อไปปลูก ให้เน้นเม็ดที่เป็นสีดำนะครับ อย่าเน้นเม็ดที่เป็นสีออกขาวๆมักจะเป็นต้นตัวเมียนะครับ หรือว่าก็เป็นเม็ดฝ่อ หลังจากที่เอาตัวเคลือบของเขาตัวเคลือบจะทำให้ออกยาก เอาตัวเคลือบออกไปเสร็จแล้วให้เพื่อนเอาไปใส่น้ำปกติ ถ้าเกิดว่าเม็ดไหนที่จมแบบจมลงก้นเนี่ย จะสามารถที่จะปลูกแล้วก็โตเร็ว แล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นใส่เกลือเข้าไปประมาณสัก1ช้อน ใส่เกลือเพื่อที่จะเป็นการสร้างความหนาแน่นของปริมาณน้ำ ถ้าเกิดเม็ดไหนที่ตกลงไปได้ ก็สามารถที่จะมีความแข็งแรงหรือมีความหนักของเมล็ดพันธุ์ ถ้าเกิดว่าเป็นเมล็ดพันธุ์สายพันธุ์ที่เขาปลูกตามบริษัทนะครับ เขาก็จะใช้วิธีการเป่าใช้ลมเป่าในตัวนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ลมเป่า เราสามารถที่จะใช้น้ำเกลือปริมาณ1ช้อนต่อน้ำ1แก้ว แล้วก็คนให้ละลายแล้วก็มาได้นะครับ แต่จะมาลองชิมดูว่าสายพันธุ์นี้เนื้อแล้วก็รสชาติเขาเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ลองดู นี่ก็เป็นสีเนื้อแล้วก็รสชาตินะครับ ถามว่ากินอร่อยไหมจะกินอร่อยกว่าที่ใส่ปุ๋ยเคมีพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ปุ๋ยกระสอบ ถ้าเป็นของอินทรีย์จะกินอร่อยกว่าค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าอร่อยเท่าฮอลแลนด์หรือเรดเลดี้ไหมไม่เท่านะครับ ตัวนั้นเคยวัดองศาบิดจะได้อยู่ประมาณที่40 กว่าเลยนะครับเรดเลดี้เป็นอันดับหนึ่งกิโลนึงก็จะอยู่ที่ประมาณ50 กว่าบาท ถ้าเป็นมะละกอฮอลแลนด์กิโลนึงก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 25-30 บาท ไม่เกิน 35 บาทที่ขายตามห้าง แต่ตัวนี้เพื่อนๆลองไปเปิด ลองไปปลูกกินดูได้นะครับ ในตัวนี้ ถ้าเกิดว่าปลูกในระบบอินทรีย์แล้วก็เป็นการปลูกที่ไม่ซ้ำไม่เคยปลูกอะไรมาก่อน ตัวนี้จะมีลักษณะที่หวานนะครับ ลักษณะของเนื้อก็ค่อนข้างที่เป็นสีส้มๆ สวยดีอยู่ เนี่ยครับ ลองไปกินดูได้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากไปปลูกก็ลองเอาสูตรนี้นะครับ ลองไปปลูกดูเผื่อที่จะได้สายพันธุ์ดีๆนะครับ คัดเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับ อย่าปลูกลงไปเลย แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับ ลืมไปเลย จะบอกว่ามะละกอตำยังไงให้อร่อยนะครับ ก็คือเก็บส่วนไหนให้อร่อย ถ้าลองสังเกตดูนะครับ ลองสังเกตดูเมล็ด อย่างลูกที่เป็นลูกอ่อนๆ กลางอ่อนกลางแก่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับ ยางของเขาจะออกเป็นลักษณะสีขุ่นๆ ตัวนี้จะตำอร่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะสีที่ค่อนข้างที่จะมีความสีออกเหลืองๆละจะเป็นมะละกอห่าม มะละกอห่ามเนี่ยถ้าตำไม่อร่อย แต่พ่อค้าแม่ค้ามักจะไปผสมนะครับ ถ้าสังเกตดูยางของเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยจะกรีดให้ดู จะแตกต่างกัน ตัวที่ตำอร่อยจะมีลักษณะยางที่ข้นเหมือนน้ำนมนะครับ ตัวนี้ ลักษณะที่จะข้นๆออก แต่ตัวที่ใกล้สุกแล้วจะมีลักษณะที่ออกใสๆหน่อย แล้วก็ยางจะไม่ออกเยอะ ตัวนี้จะตำไม่ค่อยอร่อยละ ความกรอบความอะไรจะไม่ค่อยมี แต่จะเหมาะสำหรับการกินสุกซะมากกว่านะครับ กินสุกก็พอกินนะครับ เหลือก็ไปให้เกี่ยวกับพวกเป็นอาหารสัตว์ได้ ถ้าไปให้เกี่ยวกับพวกไก่พวกอะไรพวกเนี้ยจะทำให้ไข่ไก่เราค่อนข้างที่จะแดง หรือไม่ก็เอาไปให้ปลากินพืชดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าคอนเทนต์นี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ